เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
ข้อมูลสามารถจำแนกตามแหล่งที่มาได้สองประเภท ได้แก่ ข้อมูลปฐมภูมิ และข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิ Primary Data คือ ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ได้จากการเก็บข้อมูล เช่น ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ ตัวอย่างการสัมภาษณ์ของนักข่าว ข้อมูลจากการจดบันทึก ตัวอย่างการจดบันทึกของนักเรียน ข้อมูลจากการทำการทดลอง ตัวอย่างนักเรียนทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ข้อมูลจากการสำรวจ ตัวอย่างการสำรวจธรรมชาติ ข้อมูลจากการสังเกต ตัวอย่างการสังเกตการเคลื่อนไหวของสัตว์ ข้อมูลทุติยภูมิ Secondary Data ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ได้จากการนำข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมไว้มาใช้งาน โดยที่ผู้ใช้ข้อมูลไม่ต้องลงมือเก็บรวบรวมข้อมูลดังกล่าวด้วยตนเอง เช่น ข้อมูลจากสถิติการท่องเที่ยว ข้อมูลจากสถิติจำนวนผู้ประสบอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ในแต่ละปี ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ ข้อมูลจากการดูรายงานข่าวทางโทรทัศน์ ข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ต่างๆ